ช่วงเส้นทางชีวิตมุสลิมตอน <Allah S 2> กินดีมีคุณค่า <Allah. S 2> สนับสนุนโดย <Allah. S 2> น้ำมันพืชมรกอัสลามวะลัยกุมวะราฮมะตุลลอฮ์วะบเระกาตุพบกันอีกเช่นเคยนะคะท่านผู้ชมในช่วงของกินดีมีคุณค่าค่ะท่านผู้ชมคะ อาหารที่สะอาดและปรุงสุกใหม่ๆถ้าเรามีการปกปิดป้องกันเชื้อโรคและ,มะแมลงวันบรรจุในภาชนะที่สะอาดแล้วก็มีอุปรกรณ์หยิบจับที่ถูกต้องจะทำให้เราเนี่ยปลอดภัยจากการเจ็บป่วยร่างกายก็จะได้รับประโยชน์จากอาหารอย่างเต็มที่กินดีมีคุณค่าวันนี้เป็นเรื่องอะไรขอเชิญผู้ชมติดตามชมค่ะ م م และพวกเจ้าจงบริโภคสิ่งอนุญาตที่ดีๆจากสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้เป็นปัจจัยยังชีพแก่พวกเจ้าและพึงยำเกรงอัลลอฮ์ผู้ซึ่งพวกเจ้าศรัทธาต่อพระองค์เถิด กาแฟกับสุขภาพ,ภาพกาแฟเป็นหนึ่งในเครื่องดื่มยอดนิยมที่หลายคนดื่มในตอนเช้าหรือเวลาที่ง่วงนอนเพื่อปลุกสมองให้ตื่นตัวคลายความเหนื่อยล้ทาทั้งทางร่างกายและจิตใจประโยชน์ที่คุ้นเคยกันนี้เชื่อว่ากาแฟยังอาจมีประโยชน์ทางการแพทย์ด้านอื่นๆอีก สรรพคุณทางการแพทย์และทางสุขภาพของกาแฟนั้นเชื่อว่ามาจากคาเฟอีนคาเฟอีนมีสารกระตุ้นที่พบได้สูงจากกาแฟที่มีฤทธิ์กระตุ้นระบบประสาทส่วนกลางหัวใจและกล้ามเนื้อการศึกษาเกี่ยวกับประสิทธิภาพของกาแฟในการป้องกันและรักษาโรคส่วนใหญ่จึงมุ่งไปที่สารคาเฟอีนในกาแฟเป็นหลักกาแฟสําเร็จรูปทั่วไป1แก้วประกอบด้วยคาเฟอีนประมาณ85-100มิลลิกรัม แต่หากเป็นกาแฟชงสดจะมีคาเฟอีนร้อยถึงร้อมิลลิกรัมต่อแก้วส่วนกาแฟที่ผ่านการลดคาเฟอีนนั้นก็ยังคงมีคาเฟอีนประมาณ8มิลลิกรัมต่อแก้วส่วนกาแฟที่ผ่านกระบวนการคั่วจนเข้มจะมีคาเฟอีนน้อยกว่ากาแฟสีอ่อนกาแฟช่วยเพิ่มความตื่นตัวของสมองการดื่มกาแฟชาและเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนทั้งหลายตลอดวัน ดูเหมือนจะช่วยเพิ่มความตื่นตัวของร่างกายและสมองปลุกความสดชื่นให้สมองปลอดโปรง่งงานวิจัยหลายชิ้นชี้ว่าการได้รับคาเฟอีนสามารถช่วยเพิ่มความกระปรี้กระเป๋าในระหว่างวานันเช่นการศึกษาที่ให้ผู้เข้าร่วมทดลองสุขภาพรีรับกาแฟ200มิลลิกรัมมาละ2ครั้งตอน9 0้าโมงช้าและบ่ายโมงเป็นเวลา3วันพบว่าคาเฟอีนช่วยลดความง่วงเพิ่มความตื่นตัวและความจดจ่อในช่วงระหว่างวันได้ดี กาแฟเป็นตัวเลือกของผู้ที่อดนอนหรือนอนไม่เต็มอิ่มในคืนก่อนแล้วยังต้องการความตื่นตัวในวันต่อไปมีการศึกษาประสิทธิภาพของการดื่มกาแฟในชายสุขภาพดีที่อดนอนเป็นเวลา48ชั่วโมงพบว่าคาเฟอีนช่วยเพิ่มความตื่นตัวและคลายความอ่อนล้าจากการอดนอนได้เป็นอย่างดีไม่เพียงเท่านั้นยังมีการศึกษาพบว่าการผสมคาเฟอีนกับน้ำตาล เป็นเครื่องดื่มชูก,กำลังยังน่าจะช่วยเพิ่มความสามารถในการใช้ความคิดและการทำงานของสมองได้มากกว่าการได้รับกลูกโคสหรือคาเฟอีนเพียงอย่างเดียวจากการศึกษาประสิทธิภาพการป้องกันการเกิดโรคเบาหวานชนิดที่2กาแฟอาจมีส่วนช่วยได้อย่างมีนัยสำคัญเช่นงานวิจัยหนึ่งที่ศึกษากับผู้ที่ไม่มีโรคเบาหวานมะเร็งหรือโรคหัวใจและหลอดเลือด และพบว่าการดื่มกาแฟในช่วงระยะยาวมีส่วนช่วยยับยั้งการเกิดโรคเบาหวานชนิดที่สองได้อย่างมีนยัยยะสำคัญหรือการทดลองในกลุ่มผู้ที่เสี่ยงต่อโรคเบาหวานพบว่าการดื่มกาแฟโดยไม่ใส่น้ำตาลหรือครีมเทียมอย่างน้อยวันละ3ครั้งต่อวนันให้ผลดีที่สุดในการป้องกันการเกิดโรคเบาหวานในกลุ่มที่เสี่ยงต่อโรค การศึกษาเกี่ยวกับการใช้กาแฟป้องกันโรคเบาหวานยังพบว่าปริมาณที่ให้ผลดีมีความแตกต่างกันไปในแต่ละกลุ่มประเทศเช่นจากการศึกษาของคนญี่ปุ่นผู้ที่ดื่มกาแฟวันละ3แก้วขึ้นไปจะมีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานชนิดที่2ลดลง42% mm. เมื่อเทียบกับผู้ที่ดื่มกาแฟเพียงวันละ1แก้วหรือน้อยกว่าหรือในยุโรปที่พบว่าการรับประทานกาแฟวันละ5-6แก้ว จะช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานในเพศชาย30%และเพศหญิง61%ส่วนของกาแฟจะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคเบาหวานได้อย่างไรควรรับประทานเท่าใดจึงจะปลอดภัยนั้นยังคงต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมต่อไปหนึ่งในคำแนะนำสำหรับวิธีการบรรเทาอาการปวดศีรษะที่อาจเคยได้ยินบ่อยครั้งก็คือการดื่มกาแฟสาเหตุอาจมาจากการที่คาเฟอีนนั้น มักถูกใช้เป็นส่วนผสมในยาบรรเทาอาการปวดบางชนิดอาจช่วยให้ยามีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นถึง40%ทว่าการรับประทานกาแฟที่มีคาเฟอีนนั้นจะช่วยให้หายจากอาการปวดศรีรษะได้จริงอย่างที่เชื่อกันหรือไม่ทางวิทยาศาสตร์เองยังไม่พบคำตอบในเรื่องนี้ตรงกันข้ามยังคาดว่าคาเฟอีนอาจเป็นตัวการให้เกิดอาการปวดศรีรษะเองได้เช่นกัน ปริมาณกาแฟที่ใช้รักษาโรคชนิดต่างๆตามที่มีการศึกษาวิจัยในปัจจุบันพบว่าใช้ได้อย่างปลอดภัยก็คือการรักษาอาการปวดศีรษะให้ดื่มกาแฟวันละ250มิลลิกรัมหรือประมาณ2แก้วการเพิ่มความรู้สึกตื่นตัวควรดื่มกาแฟวันละ250มิลลิกรัมหรือประมาณ2แก้วการป้องกันโรคพากินสันควรดื่มกาแฟที่มีคาเฟอีนวันละ 3 4ถึงแก้วแต่ละงานวิจัยใช้กาแฟที่มีคาเฟอีนประมาณ421-2,716มิลลิกรัมสำหรับผู้หญิงควรรับประทานประมาณวันละ1 3ถึงแก้วจะให้ผลดีที่สุดการป้องกันโรคนิ้วในถุงน้ำดีได้รับคาเฟอีนในปริมาณวันละ400มิลลิกรัมขึ้นไปหรือเทียบเท่ากับกาแฟมากกว่า2แก้วอย่างไรก็ตามการดื่มกาแฟอย่างน้อยวันละ 800มิลลิกรัมนั้นน่าจะมีประสิทธิภาพดีที่สุดท่านผู้ชมคะการรับประทานอาหารที่ให้คุณค่าทางด้านโภชนาการครบถ้วนพอเพียงและพอดีจะนำมาซึ่งสุขภาพที่ดีนะคะอาจจาเป็นต้องมีความรู้เรื่องคุณค่าของอาหาร บวกกับความตั้งใจแน่วแน่ที่จะเลือกรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพมากกว่าความอร่อยถูกใจช่วงกินดีมีคุณค่าวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งค่ะแล้วเราไปสู่ช่วงของครัวฮัลลนอาหารอร่อยค่ะสุภ